ปัญหากระแสไฟฟ้าขัดข้องที่เกิดขึ้นในระบบจ่ายไฟของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ ส่วนหนึ่งเกิดจากต้นไม้ในแนวสายส่งที่มักจะพาดทับสายส่งไฟฟ้าทำให้เกิดความเสียหายและอาจเกิดไฟฟ้าดับ การทำงานตัดทอนลิดรอนกิ่งไม้เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว มีความเสี่ยงอันตรายจากไฟฟ้าลัดวงจร และอุบัติเหตุจากการทำงานบนต้นไม้ พี อี เอ จำเป็นต้องใช้รถกระเช้า หรือต้องดับกระแสไฟฟ้าเพื่อตัดต้นไม้ เสียเวลาและสิ้นเปลืองทรัพยากร อีกทั้งในบางพื้นที่รถกระเช้าก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ Safety Hook จึงถูกค้นคิดประดิษฐ์ขึ้น ด้วยแนวคิดที่สร้างสรรค์และเรียบง่าย เพื่อให้สามารถทำงานตัดกิ่งไม้ได้ โดยไม่ต้องใช้รถกระเช้า ไม่ต้องปีนป่ายเสี่ยงอันตราย โดยเฉพาะการตัดต้นไม้ใกล้แนวสายส่งไฟฟ้าแรงสูง Safety Hook น้ำหนักเบา สร้างจากวัสดุอลูมิเนียม ประกอบไปด้วย ด้ามล็อกไม้ชักฟิว อลูมิเนียมรูปเกือกม้า แกนคล้องเชือก การใช้งานแสนง่าย เพียงประกอบ Safety Hook เข้ากับไม้ชักฟิว ประกอบแกนล็อกเชือกเข้ากับเกือกม้า ใช้เชือกผูกที่ห่วงด้านข้าง ดัน Safety Hook ไปคล้องที่กิ่งไม้ กิ่งไม้จะเข้าไปอยู่ตรงกลางเกือกม้า ดึง Safety Hook ลง แกนล็อกเชือกจะหลุดออกจากเกือกม้า เชือกจะคล้องกิ่งไม้ จากนั้นปลดแกนล็อกเชือกออก ก็จะสามารถดึงกิ่งไม้ออกจากแนวสายไฟฟ้าได้ เมื่อมี Safety Hook จะสามารถปฏิบัติงานได้ทันที ไม่ต้องรอรถกระเช้า ประหยัดเวลา ลดการใช้ทรัพยากร สามารถตัดกิ่งไม้ใกล้ระบบจำหน่ายไฟฟ้า โดยไม่ต้องดับไฟ ผู้ใช้สบายใจเพราะมั่นใจในความปลอดภัยอย่างเห็นได้ชัด ประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำงานลงได้มาก Safety Hook สุดแสนอเนกประสงค์ เพราะนำไปประยุกต์ใช้ในงานได้อีกหลากหลาย เช่น ใช้ดึงเชือกคล้องคอนกรีตและคอนเหล็กทางโค้ง โดยไม่ต้องขึ้นเสา ดึงเชือกคล้อง spacer ที่ต้นเสาไฟฟ้าและกลางสแปน ดึงเชือกคล้องสายไฟฟ้าระบบจำหน่ายหรือสายสื่อสาร เพื่อดึงแยกสายไฟฟ้าในการปักเสา ใช้ดึงเชือกคล้องวัสดุอื่นๆที่อยู่ในที่สูง Safety Hook นวัตกรรมที่ชาญฉลาด เรียบง่าย ปลอดภัย และคุ้มค่า